ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำสุภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่า ที่ใดมีลิ้นที่นั่นมีเลียไหมครับ แน่นอนนะครับผมว่าเรานั้นสามารถเลียจากเค็มกลายเป็นขม ถ้ามึงไม่ล้ม กูก็ไม่เลิกเลีย และนี่คือ full team แลบลิ้นนะเล่นลิ้น ลิ้นเร็วลิ้นรัว อี พี สองนะครับหลังจาก อี พี แรกเนี่ยผ่านมาประมาณ ยี่สิบห้า ปี ได้เลิกได้ยามสักทีนะครับสำหรับ full team นี้ และในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูวากูของออฟตันที่เปิด pre มาแล้วถึง สอง รอบ แต่ก็หมดเร็วตลอด แต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิด pre ใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเอ๊ใครสนใจก็อย่าลืมรีบไป pre นะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนีย ไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนีย และก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดฟีฟ่าบนฝักเพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับเพจเจนันเกมมิ่งใครที่กำลังหา ไอ ดี เอ็ม ล้วนมาทำทีม ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น หรือว่าหาคนดึงนักเตะขายยากเนี่ยติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยนะครับมีบริการเติม FC Online สบายกระเป๋าวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะฮะระวังเพจปลอมด้วย และนี่คือ full team แลบลิ้นนะฮะที่อัปเกรดขึ้นมานะจากเวอร์ชันแรกแบบว่าเบิ่มๆเลยนำทีมโดยลูกรักแห่งลิเวอร์พูลที่แบบว่าทีมจากซาอุเสนอค่าตัวนี่เยอะมากนะเกือบร้อยล้านไม่ปล่อยนะครับผม ดาวิดนุนเยสเนี่ยปีใหม่ล่าสุด ยี่สิบสี่ อี พี บวกห้าแต่เป็นตัวเช่า แล้วก็แน่นอนนะครับว่าทีมแลบลิ้นเนี่ยจะไม่มีอังเคิลดิมาเรียก็ไม่ได้นะครับเออเพราะว่าแค่ชื่อก็เลียแล้วนะอังเคิลดิมาเรียแลบลิ้นด้วยเลียหูยและแน่นอนนะฮะพี่เขาคนนี้แมนซิตี้รอเขาแต่เข้าตัวคาบ้านไปหนึ่ง step นะครับคือลิ้นวินิซิอุสเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ได้ใหญ่ยาวเท่าลิ้นคนอื่นนะมันจะสั้นๆ แต่ว่าขยันซอยแน่นอนนะพี่บอกเลย เนี่ยไม่ธรรมดาและแน่นอนนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยร้อยแรงกว่าเวอร์ชันเก่านะครับเพราะว่ามิดฟิลด์เนี่ยได้ เค ดี บี เนี่ยมากับปีใหม่ล่าสุดนะบัลลงดอร์สองตีนนะครับแลบลิ้นมาเพลินๆมีวินี้ก็ขาดตัวนี้ไม่ได้นะเพื่อนร่วมทีมนะเออลิ้นนี้ก็ค่อนข้างแบบว่ากำลังน่ารักนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะเป็นลิ้นที่แบบว่ารูปร่างได้รูปนะเออก็สามารถเลียล้มได้ทุกคนแล้วก็แน่นอนนะครับตัวเลียตัวเก่านะดูความตวัดของปลายลิ้นที่แบบว่าตวัดขึ้นในมุม สี่สิบห้า องศานะครับเบนาโดซิลมาจอมเลียประจำแมนเชสเตอร์ซิตี้และด้านขวาเนี่ยหาได้แลบสุดแค่นี้แหละคาฟูนะเป็นแบบว่าตัวเลียรุ่นเก่ารุ่นเดอะรุ่นดึกดำบรรพ์และแน่นอนนะครับว่าตัวจี๊ดที่ลิ้นนี่ค่อนข้างใหญ่ยาวทรงพลังนะครับนั่นก็คือลิ้นของวิลเลียมซาดิบาที่แบบว่าเลียมาแล้วทั้งในอาร์เซนอลและฝรั่งเศสนะครับตัวนี้ตัวหลักเลยเอ๊ไม่รู้ว่าเรอัลมาดริดจะเอาจริงหรือไม่อาจจะได้ไปเล่นคู่กับอันโตนิโอรูดิเกอร์หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็หุยลิ้นยาวยืดยืดได้กว่านี้อีกแล้วเนี่ยถ้าพี่เขาเอาจริงแล้วก็อีกตัวเนี่ยที่หามาได้ก็จะเป็นเซจิโอรามอสลิ้นแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับและผู้รักษาประตูหลังจาก อี พี แรกเนี่ยหาลิ้นไม่เจอ อี พี นี้มีลิ้นเฉยดีโก้โลเปสนะ โอ้โหอันนี้คือก้มมองดูลิ้นตัวเองนะครับท่านผู้ชมเคยก้มมองดูลิ้นตัวเองไหมเออผมนี่ก้มดูบ่อยนะเวลายืนทำภารกิจอะไรเงี้ยผมก็จะก้มมองดูลิ้นตัวเองว่าแบบมีฝ้ามีอะไรหรือเปล่าเป็นการเช็คสุขภาพนะฮะและนี่คือรวมดาวแลบลิ้น อี พี สองของเรานะครับบอกได้เลยว่าเลียล้มเออถ้าไม่ล้มไม่เลิกโค้ชเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโค้ชในดวงใจนะครับคือเป็นโค้ชที่น่าจะเหมาะกับทีมนี้นั่นก็คือรูเบนอโมเลียนะครับผมเอามาเลียด้วย คือโค้ชอ่ะมันไม่มีแลบลิ้นอยู่แล้วนะเออเต็มที่ก็แค่ยิ้มกุ้มกิ่มอะไรเงี้ยถ้าแลบลิ้นมันจะตึงเกินนะครับเนี่ยรูเบนอโมเลียเซ็นสัญญาเลย ช่วงนี้คือชีวิตประสบปัญหาลุมเล้ามากๆเพิ่งมาไม่เท่าไหร่นี่แฟนบอลจะไล่แล้วเออและนี่คือแผนของรูเบนอโมเลียนะครับสามสี่สามที่รูเบนอโมเลียค่อนข้างชื่นชอบนะครับเล่นได้แต่แผนนี้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดแผนให้รูเบนอโมเลียแบบตึงๆนะครับอ่ะลุยแม่งเลยจารไวเชียร์ทีมอะไรเชียร์แมนยูครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอธิพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่
แมนยูตั้งแต่เกิดแต่โดนคุมกำเนิด โดยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ มึงไม่จับบอลวะ
เมดิสัน
มินิไม่จับบอลเฉยเลยเอากูโดนเลย น้องพี่ไม่ทัน
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มาถึงพี่โดนเลย ไอทีมแบบเนี้ย
วินิซิอุส
น่ากลัว ทีมหลักมันโดนแบนไปแล้วไง
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
เฮ้ย โอ้โห ซาลิบากูแย่งได้แล้วยัง ไหลไปหา
บาโดซิวา ดิมาเรีย
เฮ้ยจุด มา <coughs> เออเขายังเขายังชั่วหน่อย การพลิกบงพลิกบอลเขายังชั่วหน่อย
มีโอกาสเปิดบอล
โอ้โหและนูนเยส จั่วลมเป็นหนึ่งเซฟ
มา
จุดกูปั้นเกม อือหือ ล้ำเปล่าไปเองวะ
เขากำลังมองหากอง
ไปเองวะ เฮ้ย แล้วให้โอ้โหไม่ถึง
ใครจะได้ครองบอลก่อน
เฮ้ยจูดดีขึ้น จูดยิงนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะ ได้น้ำได้เนื้อ พลิกเริ่มได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่เข้าเห็นไหม
ดิมาเรีย ลอย
ดาวินเอาหน่อยลิ้นใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยโอ้โหหน้าคว่ำเลย เลียย่าไปที
เอริซิก
อือหือ
บานาโดซิวา ยอดเยี่ยมมาก
ไปดิ ไปดิ
ลอย
ไปเองดิเดอะบอยอะ แล้วให้ดิจูด
สามารถยิงได้โอกาสแล้ว
แล้วโอ้โหเกือบไม่เข้ายิงเบาเกิน เน้นทิศทางไปหน่อย โอ้จูด ลิ้นขนาดกำลังดี นะครับ เนี่ย โอ้โหแปรเข้าไป มึงแปรมุมมุมไหนก็ไม่ได้เนาะ เสี่ยววะหมดอะนี่ลิ้นเนี่ยโชว์ลิ้นเนี่ย แลบลิ้นที่มีเสี่ยว
ซอนเฮืองมิน
เฮ้ย
เซคิโอ รามอส
ลามอส ไป เออแล้วกูวิ่ง แล้วกูเร็ว
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
แล้วกูเร็ว เฮ้ย โอ้ยโอ้โหปล่อยทำไมเนี่ย
คือโอกาสหาก
เฮ้ยนูนเย็ดโอ้โหนูนเย็ดนูนเย็ดโชว์ลีลา ลิ้นใหญ่ลิ้นยาว ลิ้นสวย ลิ้นดูดี มีความขลัง ลิ้นแบบแน่นๆ ไอ้เหี้ยเสียงไม่มีแล้ว
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
โอ้โหจูดแบบว่านี่เป็นไง
ด้วยความล้วนๆเลยนะครับถือว่า
โอ้โห หลอกมาอย่างนี้ หลังหักกันทั้งแถบ แสดงว่าหอยลุนต้องแลบลิ้นแลบไปก็แค่นั้นหอยลุนขายซะหอยลุนไม่ใช่หอยเลีย
เบร์นาโดซิลวา
เออจูดลื่นหน่อยลื่นหน่อย โอ้หลังแม่งกูเข้าไปยังไงมันต้องยิงไกลว่ะ โอ้ย กระแทกเฮ้ยได้คืน
ทำท่าจะเปิดบอล
เฮ้ยมาว่ะ โอ้โหไม่ได้ปาดลูกนี้
ถึงบอลในกรอบเขตโทษ จบครึ่งแรก
หมุนแรก เมนาโด เมนาโดมันแปลกๆกากแปลก
ริชาร์ลิซอน เปริซิช
ๆตัวจริงอย่างเก่ง
วินิซิอุส
เออพาบอลได้หน่อยเว้ย จูด ไป
ดิมาเรีย
เขากำลังมองหากองเชียร์
ไปดิ เค ดี บี โอ้ย แบบนี้เอาโหย เค ดีบีโชว์
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกปั่นนี้ต้องให้เขา ลิ้นแบบว่า
ที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู
แม่นยำนะครับ ลงจุดไหนร้องจุดนั้น สัมผัสตรงจุด ที่แบบว่าจุดกระสันได้เป็นอย่างดี เดอะบอยตวัดลิ้นใหม่เหรอดูจากลิ้นก็เขาเรียกว่ากวาดให้หมดอย่าให้หยดแม้แต่นิดเดียว มิลานว่ะ เย็นเคกาตูโซยืนเซนเตอร์ลามอส
ส่งขึ้น โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
เฮ้ย
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
มันจะหาช่องปั่นหรือเปล่า
เสียบอลอีกแล้วครับ ถูกกดดันจนเสียบอล
โอเคสวยงาม ออกเฉยว่ะ <coughs>
รูดิเกอร์
เฮ้ยมันบีบบีบเกิน
โอ้ดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
บีบเกิน
เรียบร้อย
ไปดิคาฟู ออกข้างเลยรุ่นเดอะ
โอกาสได้บอลในกรอบ โอ้โห
จูด
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คมจัด
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
เกมตึงๆโดนจุดดึงมายิง
อาจจะมีประตูตัดสินเกมเกิดขึ้นไปแล้วครับเราอาจจะเพิ่งได้เห็นประตูชัยเกิดขึ้นไปแล้วก็ได้
เฮ้ยชิบหายเฮียโดน
ยิงได้เฉียบขาด
โอ้โห
ทำประตูได้
ดีครับจานแรงนี่ซาจินจินอย่างจินงัวกะ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าได้ประตูชัยจริงๆ
จินหมูหูดับเด้อ
เป็นประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
มา เฮ้ยผิว ผิว ผิวโอ้ย
ยิงดักไว้ได้
จูส
เซฟได้ดี
บาโจ
สัมผัสแรกไม่ดีเลยครับ
เฮ้ยอืมไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอกาสมาถึงแล้ว
เกือบ
เคลียร์
อืม สวยจูดวิ่งมาจิ้มโอ้โห
ช่วงต่อเวลาเหลืออีกสองนาที
ได้ติด โอ้จูดแม่งอย่างแบก ดาวิน ดาวินให้ดีมาเรีย
จะมีโอกาสในส่วนของสนามแล้ว
จูดแม่งอย่างแบกโอ้ นี่ดาวิน
หมดเวลาครึ่งแรก เริ่มช่วงครึ่งหลัง
เบอร์นาร์โดซิลวา
ต่อบอลได้ดี เขากำลังมองหากองเชียร์
เฮ้ยโอ้โห สวย
เบอร์นาร์โดซิลวา
เดบรอย พาบอลบุกขึ้นหน้า
ใส่เลยหายเฉย วินนี้ เกมตึงๆอยู่ยิงเฉย
บาโจ กาก้า
ไม่ฟาว จะเอาฟาวอ่ะ
สกัดได้แบบแม่นยำ
จะเอาฟาวเฉย แล้วมันไม่ฟาวไง แล้วจูดมาให้วินนี้ แล้วก็ม้วน แล้วก็ตักมา
ฟอกบา
ดาวินโอ้ มาจบที่ดาวินเมื่อไหร่นี่ บรรลัยตลอด <laughs> เฮ้ย ดาวินโอ้โหดาวิน
เข้าปะทะได้อย่างยอดเยี่ยม
การล็อกบอลของดาวินนั้น
ปีโล
ยังเอ้ย โอ้โหเกือบไปเหี้ย อย่านะ
กาก้า
ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ พาบอลบุกขึ้นหน้า โอ้โหยิงลูก
เฮ้ย อือเกือบไปเหี้ย
โอ้ใกล้ได้แล้วแต่ชนคาน
กาก้า
เบร์นาโดซิลวา
โอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ขึ้นฟาวเลยเหรอชนโอ้โห ชนแทบหมุน ชนแทบหมุนไม่ขึ้นฟาว ไม่ขึ้นฟาวแบบนี้ อ้าวงง งงไปทีจุดแบก
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ชนจนแบบซี
บางครั้งก็มีวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน ตีไข่แตกไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
เออจูดเล่นหน้าแม่งเก่งว่ะ มีประโยชน์กับเล่นกลางอยู่เนี่ยกองกลางมันไม่ค่อยได้แบบ โชว์เทพโชว์ผิว เฮ้ยดึงเฮ้ยเฮ้ยดึงเฮ้ย
โดนกดดันจนทำให้เสียบอล
โอ้ ขวาคอเลย
คุณเล่นได้ดี เดบรอย
อะไรอะไร อะไร เฮ้ยผมไม่ฟาวเหรอ
ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
เออฟาวอยู่ ให้มา อ่ะ
ได้
แล้วใส่เลย
ดีมาเรียทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ เกมตามหลังอยู่แต่ว่าฟอร์มผู้สามตูก็ไม่ดีเอาซะเลย
เอา <laughs> โอ้ น้องเขาหลุดไปแล้ว ก็ว่าอยู่เอ๊ะอยู่ดีมันกองหลังมันวิ่งแบบเปิดช่องนะฮะ อินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหานะครับและนี่คือทีมแลบลิ้นของเรานะครับนะไปละท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
Okay.